มันหนัก
เออ
มันบ่ไฮดรอลิก
บ่แหล้ว มันหนักเนาะ โอ้ คือรูปหล่อแท้ว่า บักห่านี่ว่า
<laughs>
ใส่หมวกสีเขียวนี่ว่า
แล้วมัน
เฒ่ามาแล้ว 80 กว่าแล้ว ก็อยู่ยากไปยาก บัดนี้มันคือรถแล่นอยู่บ่เนี่ย เฮ็ดแล้วมันปิดได้บ่นี่
นี่เด้ กดปั๊บ เดี๋ยวมันก็ปิดนั่นเด้
โอ้ แต่กี้มันบ่มีแล้ว แต่พ่อขับรถเนาะ ใบขับขี่ขาด 5 ปีแล้วต่อได้บ่
บ่จักคือกัน ใบขับขี่ก็กำลังสิขาดคือกัน
อ๋อ 5 ปี แล้วก็อันมอเตอร์ไซค์อยู่นั่นขาด 4 ปี บักฮอนด้าเอฟนั่น ถามอันขนส่งลงมึงเลย ต่อได้บ่
โอ้ย พ่อย่างให้มันอันนั้นก่อนนั่น
ย่างบ่ ย่างได้อยู่ คันขึ้นรถนี่ขับได้รถ
บ่ได้ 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 โอ้
ขับได้ คันมีกระปุกจังซี่เนาะ หนาๆ สิเนี่ย คนนั่งทางหน้าได้สามคนบ่ได้เด้ สองคนบ่ได้เด้
เป็นหยัง
ได้คนเดียว
โอ้ย พ่อสิไปนั่งหนังข้างหลังนั่นเด้ พุ้นเด้
เอา บ่จะเอาผู้สาวมานั่งนำเนี่ยจ้ะ
บ่ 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 ผู้สาวก็นั่งนี่
เออ แล้วไปจ้ะ ดีเด้อ ตั้งพระพุทธรูปไว้ในอวยหน้าไว้ทั้งคนดีที่สุด มันมีกล้องส่องหลังบ่นี่
มี
เออ นั่นน่ะดีปลอดภัย
กดปึ๊บนี่เดี๋ยวมันก็มาขึ้นนี่ 360 องศานี่เห็นบ่เนี่ย
เออ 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 ดี
กดปึ๊บ ปึ๊บ
อันรถออโต้นี่บ่ดีอย่างหนึ่ง เวลาส่งลูกไปโรงเรียน ลูกนั่งอยู่ทางหลัง แม่ถอยมา ถอยมา เหยียบผิดไปตำลูกตาย
ก็สิไปเหยียบมันหยังเรา
เอา ก็มันแล้วแต่แม่มันสิเป็นไปเนาะ
<laughs>
ฝีมือมันขับรถใหม่ เข้าใจอยู่บ่
โอ้
เพิ่งเดือนหนึ่งสองเดือนแม่ญิงนั่น
โอ้
เบิ่งเด้อ แม่ญิงขับรถบ่คือผู้ชายเด้ กว้างๆ อยู่ข้างละแขนน่ะสิ บีบแตรไล่เขาแป๊กแป๊กอยู่เนี่ย บ่คือผู้ชายเด้ พ่อนี่บ่ สองคืบนาที พ่อแล่นได้เลยเด้
โอ้
แต่กี้ แต่มันตาดี เขาจูบมือนี่บ่แล่นแล้ว <coughs> อ้าว ว่าแล้วไป มาลูกเอ้ย
ไป โอเค ไปเด้อพ่อ